ปูแป้งเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ก็สิใส่ปูแป้งลงไปเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เล็กคิดอยากเนาะแม่ค่ะ เพราะว่าในบ้านเนาะจ้ะ เพิ่นพากันไปหากะแป้งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ กะแป้งของน้ำโขงเนาะค่ะ เล็กสิเอามาก้อยใส่หมากม่วง เล็กซื้อกับเพิ่นไว้แล้วค่ะ เล็กขังไว้อยู่ริมทุ่ง เดี๋ยวเล็กสิไปเอากะแป้งจ้ะ กะแป้งพี่น้อง บ้านเล็กเพิ่นเอิ้นกะแป้งเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นกะปู ถ้าเป็นปูที่อยู่ในน้ำโขงเพิ่นสิเอิ้นกะแป้งค่ะ ไผเคยเห็นแน่นอนจ้ะ ปู มาก้อยใส่หมากม่วง เดี๋ยวเล็กล้างน้ำก่อนเนาะค่ะ น้ำค่ะ มาล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า ทีนี้เฮาสิมาก้อยหมากม่วงเนาะค่ะ ในอันนี้ก็สิมีข้าวคั่วพริกเนาะค่ะ มีผงชูรสเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เล็กสิใส่ทั้งน้ำปลา น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ ใส่แต่น้ำปลา บางคนก็ว่า คือบ่ใส่น้ำปลาร้านำแน่น้องเล็ก มันจั่งแซ่บว่าซั่น มื้อนี้เอาใจเลยค่ะ เอาใจทั้งสองสายเลยค่ะ น้ำปลาร้าก็ใส่ค่ะ น้ำปลาก็ใส่ค่ะมื้อนี้ ก้อยหมากม่วงค่ะพี่น้อง เล็กสิใส่หมากม่วงลงไปก่อนเนาะจ้ะ ก้อยหมากม่วงกินกับกะแป้งเด้อจ้ะ บ้านเล็กเพิ่นเอิ้นกะแป้ง เผ็ดๆ เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เล็กก็สิใส่หอมนะคะ หอมซอยใส่ลงไปจักหน่อยค่ะ ให้มันหอม เล็กสิบ่ใส่หมากนาวหรือว่าหมากกอกเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าหมากม่วงเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะจ้ะ หมากม่วงน้อย ทีนี้เนาะจ้า ทีเด็ดของเฮาก็คือ ปูแป้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เล็กก็สิใส่ปูแป้งลงไปเนาะจ้ะ มาค่ะ บัดนี้แซ่บๆ นำเล็กเด้อค่ะ ใส่ผักลงไปนำค่ะ ไว้ไปเมี่ยง ลูกโดดนำจ้ะ ก่อนอันดับแรกเนาะค่ะ เล็กก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำผู้บ่กินหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้า บ่ให้ว่ากันเนาะค่ะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักค่ะพี่น้องค่ะ บางคนก็ว่าเพิ่นมีปิงเนาะค่ะ เดี๋ยวเล็กสิแกะให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กแกะให้เบิ่งเลยค่ะ ปูอยู่น้ำโขงสิบ่มีปิงเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นปูน้ำ มันเป็นปูน้ำไหลค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเป็นปูน้ำไหลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นสิบ่มีปิงเนาะค่ะ บ่คือปูนา เพิ่นเอิ้นกะแป้งค่ะ บ้านเล็ก มาจ้า แซ่บๆ นำกัน น้ำลายแตกอะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง กรอบๆ มันๆ เนาะค่ะ ใส่กับหมากม่วงเปรี้ยวๆ ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห บ่มีเด้อค่ะ ปิงมีแต่มันเนาะค่ะ ก้อยใส่หมากม่วงแซ่บๆ ค่ะ โตกำลังพอดีกินเลยจ้ะ หนีบปากค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ ผู้ใดกินกันเนาะค่ะ ก้อยบักม่วงใส่กะแป้งเนาะค่ะ ลูกโดดจ้า พี่น้องคะ ก้อยบักม่วงใส่กะแป้งค่ะพี่น้องคะ จั่งซี้แล้วแหละความแซ่บค่ะพี่น้องคะ เล็กต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ สำหรับผู้บ่กินเนาะค่ะ กราบขอโทษหลายๆเนาะค่ะพี่น้องคะ จ้า สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักเล็กก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กซ่าส์พาจ๊วดแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ